สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec นะครับนะวันนี้นะครับนะผมพา FC นะครับนะมาชมวัวงามฟาร์มของเสี่ยอ้วนนะ กาลจักรรุ่งเรืองฟาร์มนะครับนะที่อันนี้ศรีราชาไหมครับพี่
ศรีราชาครับ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับนะเมื่อเช้า FC ที่ติดตามช่องต้องไบโอเทคนะครับเราก็นะครับนะอยู่ที่ฟาร์มของพี่บังซุปนะครับนะอยู่ที่มาตาพุธ ระยองนะครับวันนี้นะฮะเรามานะครับนะอยู่ที่ฟาร์มของเสี่ยอ้วนชลบุรีครับผมนะครับตัวนี้นะครับนะเป็นลูกชายของเจ้า โอดินนะครับนะเจ้าโอดิน นะตัวนี้หน้าตาหล่อเหลาเอาการเหลือเกินครับนะเนื้อตัวสมบูรณ์ดีมากครับนะตัวปากสวยงามนะกระบาลบนดีมากนะเพราะถ้าเป็นสายโอดินเนี่ยนะฮะเรื่องของซุ้มหน้าเนี่ยนะเขาจะสวยเขาจะหล่อมากนะครับเขาจะหล่อมากนะตัวนี้ทรงหูพิมพ์นิยมเลยนะครับนะพิมพ์นิยมเลย นะครับตัวนี้ชื่ออะไรนะพี่
เป๋าตุงครับ
เป๋าตุงใช่ไหมนะครับนะเป๋าตุงนะ ทรงหูพิมพ์นิยมนะตาม ทรงหูพิมพ์นิยมตามแบบฉบับเลยตามสโลแกนนะฮะวัวงามตามสมัยนิยมนะวัวงามสมัยใหม่นะนี่เลยนะกำ บานก้อยนะฮะตัวนี้ก้อยเกี่ยวเสมอสองข้างนะฮะไม่มีหย่อนข้างใดข้างหนึ่งเลยนะครับ นี่ ก้อยนี้เป็นเหมือนเกลียวดอกสว่านเลยนะครับเกลียวดอกสว่านเลย นะครับนี่สองข้างนะครับนะ โคนเขาใหญ่มากนี่แต่ยังไม่ออกนะครับกระบาลนี้ขึ้นได้อีกเพราะว่า นะครับเพราะว่าเขานี่เขายังไม่ออกนะครับนะก็จะนะฮะ กระบาลนี้นะฮะกระบาลกว้างครับนะกระบาลกว้างมาก แล้วก็จะขึ้นไปอีกนะครับนะจะขึ้นไปอีกนะครับ นะฮะขึ้นไปอีก
สวัสดีค่ะ จ่าโตนะคะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะจ่าโตโคราชค่ะจ่าโตบอกว่าสวัสดีครับค่ะ
สวัสดีครับจ่าโตครับนะวันนี้มาเที่ยวชลบุรีนะครับอยู่ที่ฟาร์มของเสี่ยอ้วนนะครับ นี่นะครับนะ
พูดเลยค่ะ
สวัสดีครับจ่าโตครับ
คิดถึงนะครับเมื่อไหร่จะ
คิดถึงนะครับเมื่อเช้าไม่ได้เจอที่บ้าน
<laughs> ค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน้นะ
โอ บังซุปนะคะก็คิดถึงจ่าโตตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะก็จ่าโตน่าจะติดภารกิจค่ะก็เลยยังไม่ได้เข้ามาในไลฟ์สดนะคะ
ครับ
คิดถึงจ่าโตมากๆเลยค่ะ
หล่อมากครับนะตอนนี้อายุน่าจะนะครับนะปีกว่าละนะครับนะ ปีครึ่งยังครับตัวนี้ ปีครึ่งไป
เจ้าของเขาว่า14 15 เดือน
เอาตีโอ้เป็นไงครับนะฮะถือว่าสมบูรณ์มากครับนะ10นะฮะใหญ่มากครับนะ
ตอนผมมาเขาของบอกว่า13 เดือนมาในเดือนนึง14 เดือน
อ๋ 14 เดือน15 เดือนพี่น้องครับนะโครงสร้างร่างกายใหญ่มากนะครับนะ
สวัสดีค่ะเสี่ยแม็กนะคะเสี่ยแม็กบอกว่ารอครับค่ะ
ผู้หางยาวนะครับนะผู้หางยาวลึงสวย นี่ไข่สองใบครับ
ขอบคุณค่ะเสี่ยแม็กค่ะ
นี่ไข่สองใบ นะแยกกันชัดเจนครับตัวนี้ลึงสวยชิดกระชับ นะครับนะตะนอกสวยงามนะครับนะ ตัวนี้หล่อมากครับนะ
จ่าโตบอกว่าเมื่อเช้ามาไม่ทันครับค่ะ
หล่อมาก ไม่เป็นไรครับแชร์ได้
สวัสดีค่ะพี่หมอเอค่ะพี่หมอเอบอกว่าสวยค่ะ
นะสวัสดีครับ รอครับ ตัวนี้หล่อมาก
<laughs>
นะครับเป๋าตุงครับนะ ตัวนี้หล่อครับนะหวานมากเป็นวัวที่ ซุ้มหน้าดีนะครับนะกรอบปากสวยงามนะครับนะปากบนข้อปากล่างชัดเจนเลยนะไม่ยื่นไม่เหยิน นะครับนะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุมิตานะคะบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเมื่อเช้าก็มาแล้วนะคะแล้วก็ไลฟ์นี้ก็เข้ามาอีกนะคะ
โอ้รอมากตัวนี้
สวัสดีค่ะเสี่ยเบ้าค่ะตอนนี้มาอยู่ที่คอกของเจ้าเพชรสาคูแล้วนะคะตอนนี้พวกเราอยู่ที่กาลจักรรุ่งเรืองฟาร์มนะคะจังหวัดชลบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ
รอมากรอมาก ครับ ครับ อันนี้ไลฟ์สดครับผมนะฮะฝากเสี่ยเบ้าช่วยไลฟ์ช่วยแชร์ด้วยนะครับนะช่วยแชร์ด้วย
<laughs>
นะฮะ นี่เลยนะหล่อมากครับนะสำหรับเจ้าเป๋าตุงนะครับนะฝากติดตามนะครับสำหรับนะครับนะวัวหนุ่มดาวรุ่งของ
ค่ะ ค่ะ
กาลจักรนะฮะรุ่งเรืองฟาร์มนะครับตัวนี้หล่อจริงครับ
เดี๋ยวให้ดูลำตัวหน่อยนะคะ
นะ ดูท้ายนะฮะดูท้ายดูกระทู้ขาครับ
ยืนสวยมากเลยค่ะ
นะ นี่ตูดนะ หล่อมากกระบาลบนดีโอเคครับนะ
สวิงตัวเลย นี่สุดยอดเลยจริงๆค่ะ ให้ดูนะคะจังหวะท่วงท่าการเดินนะคะ ไปแล้วค่ะหนุ่มหล่ออีกตัวหนึ่งนะคะ
แชร์ให้หน่อยนะครับ